ครับวันนี้สวนอินโทรสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดค้างบักถั่ว แบบง่ายๆครับว่าเฮ็ดแนวใด ครับวัสดุที่ใช้ก็บ่บ่ บ่ยากครับตัวนี้ มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่เก่าๆก็ได้ครับ แต่ที่สภาพก็ยังพอใช้ได้ ครับ มาเป็นหลัก ครับเฮ็ดสองหลักทางนั้นสองหลักครับเพราะว่าช่วงช่วงนี้บ่ยาวปานใด ถ้าช่วงยาวๆนี่เราอาจจะใช้สามหลักหรือสี่หลักก็ได้แต่ว่าตัวนี้แค่นี้ สองหลักก็พอครับ ครับวิธีการง่ายๆก็คือขุด ลงไป ครับฝังหลักตีไว้ ครับฝังหลักไว้ แล้วก็ฝังหลักนั่นอีกหลักหนึ่ง ครับ ที่นี่เอาไม้ตัวนี้มา ตัวนี้ยาวกว่าหมู่แน่ครับ กาดไปขุนหาตัวนู้น นะครับ แล้วก็มัดไว้ครับนี่มัดติดไว้ ครับเอาเชือกมัดติดไว้ ครับ ท่านก็เฮ็ดคือกันครับท่านก็เฮ็ดคือกัน ที่นี่ตัวนี้ ตัวเชือกที่สิเอามาผูกตัวนี้ เราก็หาเอาเชือกง่ายๆครับ อันนี้คือเชือก เชือกมัดเฟือง ครับ เป็นเชือกเก่าๆที่เขามัดเฟืองที่เขาใส่แล้ว นะเอาเฟืองไปใส่แล้วเอาอันนี้มา เอาเชือกมานะครับ เฮ็ดจั่งใดครับวิธีการเฮ็ด ครับมัดจั่งใดมันจั่งสิติดจั่งสิง่ายครับ นี่ครับเบื้องต้นบักถั่วนี่ครับต้นนี้หาสว่าต้นนี้เนาะ เอาเชือกนี่ มาผูกต้นบักถั่วเลยครับบ่ต้องไปเฮ็ดแนวอื่นผูก ครับผูกไว้ นี่ครับผูก บ่ต้องบ่ต้องผูกแน่นครับเอาพอซ้ำซ้ำนี่เข้าอยู่ได้ครับซ้ำนี่ แล้วก็ดึงขึ้นไปครับดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไปครับ ครับพาขึ้นมาเลย แล้วพาดขึ้นมาจังซี่ครับ ครับ บัดที่นี้คือเอาถั่วนี่ เฮาก็มาพัน เอาพันใส่นี่ครับพัน พันรอบแค่นี้ ครับ อีกซอยเขาแค่นี้ต่อไปเขาก็ขึ้นไปเองครับนี่ขึ้นไปเอง นี่ครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ เอาของ นะ มัดไว้แค่นี้ครับมัดไว้หลวมๆครับบ่ต้องเอาแน่นครับนี่ ดึงขึ้นมาที่นี่ครับดึงขึ้นมา ครับ ตัวนี้เขาก็เอา ของไว้ที่เก่าครับนี่ของไว้ ครับ นี่ครับเอาพันขึ้นมา นี่ซอยเขาแค่นี้ครับต่อไปเขาขึ้นไปเองครับนี่เห็นไหม นี่เขาก็ขึ้นมาเองเขาเขานี่ครับนี่ เขาขึ้นมาเองของเขา ครับ เชือกนี้ ถ้าเขาเฮ็ดสูงถ้าได้แห้งดีครับตัวนี้ นี่ข้างนี้ ถ้าเชือกยาว ถ้าบักทั่วนี่เครือบักทั่วนี่ขึ้นไปยาวใช้ก็แห้งดีครับนี่ แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าใส่ได้แต่ถ้ายาวกว่านี้ก็เขาก็ขึ้นไปได้จนสุดของที่เชือกเขาอันนี้ เลื่อยขึ้นไปอีกเป็นเมตรเขาก็ขึ้นไปหอดได้ครับ สำหรับมันเครือเครือบักทั่วนี่ เขาสามารถขึ้นไปสูงได้แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดซ้ำนี่ พอมาหอดซ้ำนี่เขาก็อาจจะ อันยอดเขาอาจจะตกลงไปหรือบางทีเขาพันมาตามตัวนี้ครับ ครับ ง่ายๆครับสไตล์สวนอินโทรครับ